สวัสดีครับ คุณเคยเป็นกันไหมครับ เรียนไม่เข้าใจ ครูสอนไม่รู้เรื่อง ประยุกต์ใช้ไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยมีแอปพลิเคชันที่พยายามแก้ไขปัญหาเหล่านี้อยู่ครับ
ที่มันแก้ปัญหานะครับ จะเป็น เอ ไอ ของด้านการสร้างคอร์สเรียนออนไลน์เองนะครับ จากที่เราศึกษามาเนี่ย มันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ไม่สามารถวิเคราะห์ผู้เรียนออกมาได้ ว่าไม่ได้เรื่องไหน เพราะว่าแต่ละเรื่องครับ มันย่อมมีพื้นฐานที่นำไปสู่ความเข้าใจอย่างแท้จริงครับผม ซึ่งมันก็ต้องการความสำรวจของผู้ใช้อย่างชัดเจนครับในปัจจุบัน แอปพวกนี้ครับยังไม่มีการสำรวจของผู้ใช้ชัดเจนพอครับ มันก็เลยสร้างคอร์สออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจจะไม่เพียงพอครับ
ครับ ส่วนของ Duolingo เนี่ยเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับภาษาครับ ที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยมีวินัยและผู้ใช้กลับมาใช้ซ้ำครับ แต่ Duolingo เนี่ยก็ยังไม่ได้ปรับหลักสูตรตามผู้ใช้อยู่ดีครับ กลุ่มเป้าหมายของเราก็จะเป็นนักเรียนครับ สอง คุณครูครับที่จะนำความรู้เนี่ยไปทำสื่อการสอนเพิ่มเติมครับ
และจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยได้รวมไอเดียขึ้นมา แล้วก็เกิดเป็นแอป Make Your Way ครับผม เป็นแอปพลิเคชันสร้างคอร์สออนไลน์ ผ่านการเดินทางของแมวน้อย ที่สงสัยให้รู้และอยากพัฒนาตัวเองครับผม จะประกอบด้วยหน้าหลักปุ่มเมนู และก็ระบบ Clear by เอ ไอ สำหรับคนที่สงสัยหรืออาจจะไม่เข้าใจในโรงเรียนก็สามารถมาถามได้และอัปโหลดไฟล์ได้ที่นี่นะครับ ต่อไปครับ จะเป็นระบบของการสร้างคอร์สครับ ซึ่งจากปัญหาที่ผมได้เกริ่นมาข้างต้นเนี่ยว่า เอ ไอ สร้างคอร์สโดยอัตโนมัติมันมีปัญหาอะไรบ้าง ก็นำไปสู่การเก็บข้อมูลเบื้องต้นครับ เพื่อให้ เอ ไอ เรารู้และนำไปสู่การสร้างแบบประเมินได้ครับ ว่าคุณน่ะไม่เข้าใจด้านไหน ด้านเนื้อหาที่คุณต้องการเรียนหรือพื้นฐานจริงๆ แล้วก็จะนำไปสู่การสร้างภาพรวมคอร์สครับ เพื่อให้ผู้ใช้ตัดสินใจอีกทีว่าคอร์สเนี้ยมันจะได้ประสิทธิภาพต่อผู้ใช้เองหรือเปล่าครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นระบบเนื้อหาในคอร์สครับ จากคอนเซ็ปต์ที่เราพูดไปจะเป็นแมวน้อยผจญภัย ผมก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นการเดินทางเป็นบทๆในคอร์สครับ แต่ละด่านนะครับ มันจะแยกเป็นเลเวลเลเวล เมื่อกดไปมันก็จะมีหัวข้ออธิบาย แล้วก็จะจบด้วย test ครับ เป็น test วิธีทำ ซึ่งวิธีทำอ่ะ มันจะมีอยู่สองฟังก์ชันครับ ก็คือแก้ให้ถูก อย่างวิธีทำเรามันอาจจะผิดตรงที่ทำต่อไม่ได้ หรืออาจจะคำนวณผิดอะไรอย่างนี้ เอ ไอ ก็จะแก้วิธีทำเราเอาวิธีทำเรามาต่อยอดให้ถูกขึ้นครับ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดครับ ส่วน คิว แอนด์ เอ กรณีคุณอยากได้ข้อสอบเพิ่มทำเพิ่ม หรือสงสัยตรงไหนก็มาถามตรงนี้ได้เลยครับ
ครับ ความสำคัญและผลกระทบเชิงบวกนะครับ ในระยะสั้นเนี่ยเราจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของคนทั่วไปครับ ส่วนในระยะยาวเนี่ยเราจะลดความเหลื่อมล้ำในด้านการศึกษาครับสำหรับด้านการเรียนพิเศษครับ
และสุดท้ายครับ การเรียนรู้มันไม่มีที่สิ้นสุดครับ Make Your Way ก็เลยสร้างขึ้นมากลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ